เหรียญ ห้าสิบ สตางค์ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สองเหรียญสองรุ่นสองบล็อก สองเหรียญนี้มีราคา หนึ่งหมื่น บาทเป็นแบบไหนตามมือใหม่ขายเหรียญ channel ไปหาความจริงกันนะครับผมทุกคนไปกันเลยครับไป กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มือใหม่ขายเหรียญ channel ด้วยนะครับทุกๆคนเลยนะฮะและอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับมือใหม่ขายเหรียญ channel ด้วยนะครับ โอเคนะครับผมขอบคุณมากนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมนะฮะขอบคุณอย่างสูงนะฮะโอเคนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเข้าเรื่องเลยนะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับผมก็จะมีสอง สองรุ่นสองบล็อกนะฮะก็จะเป็นปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับผมจะมีบล็อกพระเศียรเล็กและบล็อกพระเศียรใหญ่นะฮะ มีราคา ห้าพัน บ้าง หนึ่งหมื่น บาทบ้าง สองหมื่น บาทบ้างจริงไหมหรือเป็นแบบไหนนะครับผมตามมือใหม่ขายเหรียญ channel ไปหาความจริงกันนะครับผมทุกคนไปกันเลยครับไป โอเคนะครับทุกคนเราเริ่มต้นที่เหรียญห้าสิบสตางค์เนื้อทองเหลืองก่อนนะครับผมก็จะเป็นปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะฮะ ก็ ขนาดของมันก็อยู่ที่สิบแปดมิลลิเมตรนะครับส่วนน้ำหนักนะครับผมน้ำหนักก็อยู่ที่ ยี่สิบ สองจุดสี่ กรัมนะฮะน้ำหนักนะครับผมขออภัยด้วยนะครับน้ำหนักอยู่ที่ สองจุดสี่ กรัมนะฮะ ส่วนจำนวนการผลิตนะครับผมอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดล้านหนึ่งแสนหกหมื่นสามพันห้าร้อยเก้า เหรียญนะครับผม ส่วน ยู เอ็น ซี ไม่ผ่านการใช้ ประเมินกันเหรียญละสี่สิบบาทต่อเหรียญนะฮะ ถ้าเป็นเหรียญที่ผมทำคลิปนะครับผมต่อไปนะครับต่อไปก็จะเป็น เหรียญ ปีห้าหนึ่งกันนะครับผมก็จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับมันจะมีสอง สองเหรียญสองรุ่นสองบล็อกนะฮะบล็อกพระเศียรเล็กและบล็อกพระเศียรใหญ่นะฮะ เราไปที่บล็อกพระเศียรใหญ่ต่อนะครับเนื้อทองแดงนะครับผม ส่วนเหรียญ ห้าสิบสตางค์ปีห้าหนึ่งทองแดงนะครับผมก็จะเป็น บล็อกพระเศียรใหญ่นะฮะ ก็ปีห้าหนึ่งเหมือนกันนะครับผม ก็ขนาดก็เท่ากันนะครับก็สิบแปดมิลลิเมตรนะครับผม น้ำหนักก็อยู่ที่ สองจุดสี่ กรัมนะฮะส่วนจำนวนการผลิตนะครับผมเจ็ดสิบแปดล้านหกแสนเหรียญนะฮะ ส่วนราคา ยู เอ็น ซี ไม่ผ่านการใช้นะครับผมสิบบาทนะฮะ สองเหรียญที่ผมทำคลิปนะครับผมเอาแล้วแบบไหนล่ะราคา หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมเดี๋ยวผมจะอธิบายให้นะครับอาจารย์หลายๆท่านเขาว่ากันว่าอย่างนั้นนะฮะถ้าหากใครที่รู้แล้วก็ต้องขอกราบอภัยไว้ด้วยนะครับผมอันนี้คือ พอผมไม่พูดรายละเอียดก็เดี๋ยวหาว่าผมก็มั่วอีกนะครับผมก็ผมเคยทำคลิปปีห้าหนึ่งเคยผิดพลาดไปคลิปหนึ่งแล้วนะครับก็มาแก้ตัวใหม่นะครับผม ก็เอาเป็นว่าสำหรับเหรียญห้าสิบสตางค์ปีห้าหนึ่งก็จะมี สองรุ่นสองบล็อกนะฮะ จะมีเนื้อทองเหลืองและทองแดงนะครับผมก็จะเป็นถ้าเป็นทองแดงก็พระเศียรใหญ่ถ้าเป็น ทองเหลืองก็จะเป็นพระเศียรเล็กนะครับผม เหรียญที่เขาบอกว่ามีราคา เหรียญละสังเกตดูด้วยนะครับผมเพราะว่ามันไม่เหมือนกันนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้นะฮะ เหรียญที่มีราคา ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับผม ต้องเป็นพระเศียรเล็กแบบนี้นะฮะพระเศียรเล็กแบบนี้ มาอยู่ที่เนื้อทองแดงนะครับผม มีราคาเป็นหมื่นนะครับ เพราะว่า ถ้าเป็นทองแดงก็จะเป็นพระเศียรใหญ่ใช่ไหมครับแบบนี้ยังไม่มีราคานะครับผมปกตินะครับ เนี่ย ต่างกันเห็นไหมครับหนุ่มกว่า พระเศียรเล็กจะหนุ่มกว่าใช่ไหมครับ ก็ก็อาจารย์เขาบอกยังไงก็ก็ตามนั้นแหละฮะ พระเศียรเล็กไปอยู่ที่เนื้อทองแดงนะครับผมราคาหลักหมื่นนะฮะหรือพระเศียรใหญ่ไปอยู่ที่เนื้อทองเหลืองก็ราคาหลักหมื่นก็ เขาว่ากันอย่างนั้นนะครับทีแรกผมก็ งงกันนะครับว่ามันแพงอะไรนะครับผม ด้านหลังก็ประมาณนี้ครับผม ก็ด้านหลังก็ไม่ต่างกันฮะ ก็ที่มีราคาก็เขาดูกันที่ พระเศียรเล็กพระเศียรใหญ่นะครับผมถ้าเป็นด้านหลังก็ปกติทั่วไปนะฮะ ก็นั่นแหละครับผม แต่ถ้าเป็นเหรียญ ที่อยู่ในมือผมมันเป็นเหรียญปกติทั่วไปนะครับก็อยู่แค่หลักสิบเองนะฮะ โอเคนะครับสุดท้ายนี้นะครับผมก็ ถ้าพระเศียรเล็ก ไปอยู่ที่เนื้อทองแดง ราคาหลักหมื่นนะครับผม แต่ถ้าเป็นปกติแบบนี้ก็ยังไม่มีราคานะโอเคนะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ก็ต้อง ออกตัวไว้ก่อนนะครับผมก็ไม่ใช่เซียนไม่ใช่อาจารย์นะครับผมก็มือใหม่เหมือนกันนะครับผมและไม่ใช่พ่อค้าด้วยนะฮะเน้นขายนะครับผม เหรียญที่สะสมไว้แล้วก็ซื้อมาแบบปกติทั่วไปนะฮะ เรื่องของเรื่องไม่ใช่อะไรนะครับผมเพราะว่าชอบนะฮะ แค่สงสัยเรื่องราคาเฉยๆว่ามันแพงอะไรก็เลยมามาแลกเปลี่ยนความรู้กันมาพูดมาคุยกันนะครับผม ก็ถ้าใครที่มีความรู้มากกว่าผมก็ มาแนะนำมาบอกมาสอนกันได้นะฮะโอเคนะฮะเดี๋ยวเราไปดูความสวยงามของเหรียญกันต่อเลยนะครับไป ก็โอเคนะครับทุกคนนะครับสุดท้ายนี้นะครับผมก็ตามที่ผมบอกนะครับ ถ้าเป็นพระเศียรเล็กแบบนี้ไปอยู่ที่เนื้อทองแดงถึงจะมีราคานะครับหรือพระเศียรใหญ่ไปอยู่ที่เนื้อทองเหลืองถึงจะมีราคาหลักหมื่นนะครับ ก็ไม่ต้องเชื่อผม นะฮะลองไป search ดูนะครับผมถ้า คือคือถ้าเกิดว่าหาว่าผมขี้โม้นะครับผมก็เอาเป็นว่าประมาณนี้นะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าหากผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะ ก็ ตกหล่นอะไรไปบ้างขาดเหลืออะไรไปบ้างถ้าใครรู้มากกว่าผมก็ คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้า อี พี หน้าผมจะมาพูดถึงเหรียญต่างประเทศแบบนี้นะฮะ มีราคาเป็นพันเป็นหมื่นจริงหรือเปล่านะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งสั่นไว้เลยนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ ก็สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะฮะและอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับมือใหม่ขายเหรียญ channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนเลยนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้า อี พี หน้าเจอกันใหม่นะฮะไปแล้วครับไป